อาณาจักรที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นดินแดนสุวรรณภูมิ อาณาจักรที่มั่งคั่ง อุดมด้วยทรัพยากร อาณาจักรแห่งการค้าขายของคนหลายเชื้อชาติ ต่างวัฒนธรรม อโยธยา ชุมชนนิมนต์ยิ้ม 4 ศึกโจรสลัดพันหน้า
ชุมชนนิมนต์ยิ
เปิดประวัติศาสตร์
้
สมัยโจรสลัดบุกปล้นอโยธยา
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด
ธรรมะ จะปราบอธรรมอย่างไร
เปี่ยมด้วยความรักใคร
โจรสลัดจะกลับใจหรือไม่
ก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน
อภัยทาน ที่แท้คืออะไร
เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจ
ติดตามได้ใน ชุมชนนิมนต์ยิ้ม 4 ศึกโจรสลัดพันหน้า
นะโมกันไว้ดีกว่า
ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:15 น.
ดีเข้าไว้
เริ่มอาทิตย์ที่
ยิ้มกันให้สุขหัวใจ
14 ตุลาคมนี้
ลาลา
ทางช่อง 3
ลาลาลา